สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้มาดูของทหารบกกันบ้างนะครับในส่วนของเตรียมทหารครับ ตารางกำหนดการสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกนะครับประจำปีการศึกษา สองห้าหกห้า นะครับภายในวงเล็บบุตรกำลังพลของกองทัพบกนะครับมาดูนะครับมาดูวันเวลาในการสมัครครับ ตารางนะครับมีอยู่สามช่องนะครับเราจะเริ่มจากซ้ายมือนะครับซ้ายมือจะเป็นรายการนะครับหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกส่งรายชื่อผู้สมัคร นะครับให้โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ ตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับภายในวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมนะครับ สอบวิชาการนะครับจะทำการสอบในวันที่สิบห้านะครับสิบห้ามกราคมสองห้าหกห้านะครับ สถานที่สอบนะครับ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกวิชาที่ทำการสอบนะครับมีวิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์วิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมวิชาภาษาไทยวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ประกาศผลรอบแรกในวันพุธที่สิบเก้ามกราคมสองห้าหกห้านะครับ ผ่านหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกนะครับผ่านหน่วยขึ้นตรงกองทัพบก ในการสอบรอบสองนั้นนะครับจะสอบในวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกห้านะครับ หรือยี่สิบเอ็ดนะครับเวลา สิบสามศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับรายงานตัวส่งเอกสารผ่านรอบแรกนะครับแจกเอกสารนะครับและนำการสอบรอบสองแจกแบบฟอร์มแฟ้มสะสมผลงานนะครับสถานที่สอบก็จะเป็น โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกนะครับ ผู้ผ่านสอบภาควิชาการต้องมารายงานตัวด้วยตนเองเท่านั้นนะครับ หากไม่มาถือว่าสละสิทธิ์ทันทีนะครับ ในวันเสาร์ที่ยี่สิบสองมกราคมสองห้าหกห้านะครับก็จะทำการชำระเงินนะครับในการตรวจ โรคนะครับตรวจโรคก็จะเป็น คนละนะครับคนละ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทครับ เวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ จนถึง สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ นนะครับ วันที่ยี่สิบสามนะครับรายงานตัวทดสอบพละสัมภาษณ์นะครับท่วงทีวาจาและความเหมาะสมสถานที่ก็โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ ประกาศผลรอบสุดท้ายนะครับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แจ้งผลสอบนะครับสถานที่ก็ ผ่านหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบกนะครับวันพุธที่สิบหนึ่ง พฤษภาคมหกห้านะครับจะปิดประกาศรายงานตัวรับเอกสารทำสัญญานะครับวันศุกร์ที่สิบสามพฤษภาคมหกห้าก็ทำสัญญาเข้ามอบตัวนะครับ ก็ประมาณว่าวันที่สิบสามพฤษภาคมหกห้าจะทำการส่งตัวเข้าโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะแนะนำนะครับในตารางเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำเกี่ยวกับ คุณสมบัติต่างๆนะครับ คุณสมบัติต่างๆ ก็ ฝากกดแชร์กดติดตามให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้เป็นตารางกำหนดการต่างๆครับ สวัสดีครับ